นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อัปปมาเทนะสัมปาเทติ กราบ ขอโอกาส ท่านพระครูอุดมวรานุวัตร พระครูสัญญบัตรชั้นเอก เจ้าวาดวัด เจ้าสำนักปฏิบัติธรรม วัดศรีอุดมวงศ์ ขอโอกาส แด่พระ อาจารย์กรรม พระปริวาสกะพระมนัตตะทุกๆรูปกราบขอโอกาสครับ ขอเจริญสุขขอเจริญพร และขออำนวยพร สิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ความสงบสันติ ความเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ จงบังเกิดมีแด่แม่ครูประไพวรรณโพโน พร้อมด้วยบุตรธิดาและหลานทำบุญอุทิศหานายหนูรบพรหมสิริบิดา และนางลังพรหมสิริมารดา นายธนศักดิ์โพโนสามี แล้วก็ขอเจริญสุข แม่ชีนะครับแม่พราหมณ์ อุบาสกอุบาสิกาที่มาร่วม กันทำบุญในเช้าวันที่สิบสี่ในวันนี้ เป็นฤกษ์งามยามดี นะครับและวันนี้ก็จะมีบวชพระด้วยนะครับ เมื่อกี้เห็นว่าเห็นหลวงพ่อพระครูอุดมบอกว่าลูกสาวลูกอะไรลูกน้องชายป่วย ใช่ไหมท้องเสียครับ ตอนที่ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงรับข้าวมัทุปายาตจากนางสุชาดา แล้วปั้นได้สี่สิบเก้าก้อน นะครับฉันเสร็จ อธิษฐานถาดทองคำให้ลอยทวนน้ำขึ้นไปถ้าข้าพเจ้าจะสำเร็จเป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันนี้ ถาดนี้ก็ลอยขึ้นไป ลอยขึ้นไปประมาณหนึ่งศอก ลอยทวนน้ำขึ้นไปจมลงไป ไปซ้อนอยู่ข้างล่างเป็นใบที่สาม ใบที่สี่ กาละนาคที่นอนเฝ้าอยู่ตื่น กาละนาคตัวนี้นอนทีหนึ่งหลับทีหนึ่งครั้งละพุทธทันดรหนึ่ง แล้วพระพุทธเจ้าของเราก็ได้ส่งนั่งสมาธิที่ใต้ต้นโพธิบัลลังก์ ขณะที่เป็นปฐมยามเนี่ย ก็มีหมู่มารนะครับเข้ามาพิชิต เพื่อจะไม่ให้พระพุทธองค์เนี่ยทรง ได้หลุดพ้นจากพวกมันไป พระพุทธองค์ไม่มีใครฮะ นั่งอยู่องค์เดียวฮะ ก็เลยนึกถึง บุญทาน ที่พระพุทธองค์ได้สร้างไว้ด้วยบารมีสิบทัศ และ การหยาดน้ำลงในแผ่นดิน พระพุทธองค์ก็เลยทรงอธิษฐานเอามือขวา ยื่นออกมามาแล้วแตะลงไปที่พื้นดิน และอธิษฐาน ว่า ขอให้ บุญบารมีทั้งหมดที่ข้าพระพุทธเจ้าได้ทำมาทั้งบารมีสิบทัศ และหลายๆชาติที่เป็นพระโพธิสัตว์เจ้า จงดลบันดาลให้ มารทั้งหลาย อย่าได้เข้ามากล้ำกลาย ตอนที่ข้าพระพุทธเจ้าเนี่ยได้ส่งบำเพ็ญเพียรเพื่อให้บรรลุธรรมในคำวันนี้ หมู่มารที่มาก็ ต่างยิงธนูเข้ามาอะไรเข้ามาเพื่อจะสังหารพระองค์ให้ได้แต่พอธนูเข้ามาในเขตพระยายก็กลายเป็นดอกไม้โปรยเป็นดอกไม้ที่โปรยลงมาหมด คือที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังก็คือหมายความว่า ถ้าเราเนี่ยได้ทำทานไว้ นะครับมีได้มีการให้ทานมีการถือศีล มีการภาวนา เรามีกุศลที่เก็บสะสมไว้สะสมไว้สะสมไว้เวลาลูกเต้าของเราหรือว่าญาติพี่น้องของเราเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมา บางทีมันหาทางออกไม่ได้ นั่นแหละครับ หันกลับมาหาบุญหาทานของเรา แล้วก็อธิษฐาน ถ้าเป็นพ่อเป็นแม่ ก็อธิษฐาน ขอบุญบารมีของพ่อและแม่ ที่ได้ทำบุญสร้างกุศลไว้กับวัดศรีอุดมวงศ์ทุกๆปีขอบุญบารมีครูบาอาจารย์ที่ได้ประพฤติข้อวัดข้อปฏิบัติ ในการเข้า ปริวาสกรรมทุกๆรูป และผลทานแห่งศีลที่ข้าพระพุทธเจ้าได้ถือไว้ และแห่งผลทานแห่งการเจริญสติภาวนาจง ดลบันดาลให้ลูกหลานของข้าพเจ้า ได้รอดปลอดภัยด้วยเถิด ให้ทำอย่างนี้อย่างที่อาจารย์บอกว่าไปจับขาไว้นะครับพ่อแม่เนี่ย เป็นพระอรหันต์ที่ดีที่สุดแล้ว ถ้าด่าลูกให้ชั่วชั่วลูกก็ชั่ว ถ้าลาถ้าว่าให้ลูกเป็นคนดีลูกก็เป็นคนดี อยู่ที่เราอยู่อยู่ที่พ่อแม่เรา เพราะฉะนั้น การที่เราได้สร้างบุญสร้างทานทำบุญทำกุศลอะไรสิ่งอะไรต่างๆหมดนี้ ให้จิตใจเรามันจำไว้ ให้จิตของเราเนี่ยมันจำฝังเข้าไป นะ ฝังให้เป็นกุศลนะ ถ้าเป็นทานธรรมดาเป็นทานแลกเปลี่ยนเราก็ยังยึดชาติยึดภพอยู่แต่ด้วยเราเป็นมนุษย์ปุถุชนนะครับเราก็ต้องสร้างกุศลไว้ก่อนสร้างกุศลสร้างบุญตัวเนี้ยให้มันพ้นทุกขติภูมิไปก่อน แต่ถ้านักประพฤตินักปฏิบัติ เขาก็จะละต้องทิ้งบุญกุศลตัวนี้ไปเช่นกันเพราะตัวนี้มันเป็นชาติเป็นภพมันเป็นภพของมนุษย์มันเป็นภพของเทวดา มันเป็นภพของพรหม การที่นักปฏิบัติ การที่จะหลุดพ้นได้ต้องทิ้งทั้งสองอย่างทั้งสุขทั้งทุกข์ ทั้งกุศลและอกุศล นี่คือธรรมชั้นสูง ต้องภาวนาเท่านั้นนะครับถึงจะเข้าไปเห็นได้เข้าไปรู้ได้ ต้องเข้าไปเห็นต้องใช้วิปัสสนาต้องใช้สมถกรรมฐานเข้าไปช่วยคู่กัน ถึงจะเข้าไปเห็น แต่ด้วยเราเป็นปุถุชนที่ยังตกอยู่ในห้อมล้อมของ รูปเสียงกลิ่นรส ผลสัมผัส สิ่งเหล่านี้ เราก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราก็ต้องอยู่นะแต่ครั้นี้เราจะอยู่ยังไง นะให้บุญกุศลมันเกิด ให้อกุศลมันลดลง พระพุทธองค์พระพุทธองค์ได้ทรงวางรากฐานไว้พวกเราหมดแล้วนะ เพียงแต่ตื่นเช้าขึ้นมาละอกุศลลง อะไรที่เป็นบาปเป็นกรรม หรือสิ่งอะไรต่างๆหลีกเลี่ยงได้ต้องหลีกเลี่ยงนะหลีกเลี่ยงได้ต้องหลีกเลี่ยงการฆ่าก็ดีนะครับการให้ร้ายคนอื่นก็ดีการอิจฉาริษยาคนอื่นก็ดีสิ่งเหล่านี้ ตอนเช้าๆให้ลดลงนะให้ลดลงหรือว่าไม่ต้องทำเลยยิ่งดี ให้หลีกเลี่ยงอกุศล นะ แล้วก็ทำกุศลให้เพิ่มขึ้น นะทำกุศลให้เพิ่มขึ้น วางจิตใจ ให้เต็มไปด้วยความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเท่านั้นเอง สิ่งเหล่านี้เป็นบุญกุศลที่จะพาให้เราได้พ้นทุกขติภูมิ ต้องประกอบไปด้วย การให้ทาน การถือศีลการเจริญสติภาวนาสามอย่าง แต่ถ้าเป็นภิกษุ เป็นสมณะ ก็ต้องมีศีล นะมีภาวนาแล้วก็ต้องมีปัญญาด้วย นะสามอย่าง คนละสามอย่างพระก็อีกสามอย่างโยมก็อีกสามอย่างนะถึงจะพ้น นี่คือหลักธรรมนะครับนี่คือหลักธรรมที่ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงค้นพบแล้วก็ได้วางรากฐานไว้กับพุทธศาสนิกชนของเราเนี่ย ได้หลุดพ้นกัน ทำไปครับนะครับทำไปสร้างกุศลไปแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวัน น่าชื่นใจนะครับเพราะว่าโยมแม่ ครูประไพวันเนี่ย และพร้อมครอบครัวเนี่ยได้มาทำบุญอุทิศถึงสิบสามครั้ง แล้วก็ทำที่วัดศรีอุดมวงศ์ซึ่งเป็นวัดสถานที่ประพฤติปฏิบัติธรรม เป็นวัดที่กิจกรรมเกี่ยวกับเผยแผ่การพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นผลทานอะไรต่างๆที่รู้จักทำ อันนี้เขาเรียกว่าทำบุญด้วยปัญญา ทำบุญด้วยปัญญายังไงหมายความว่าสมัยก่อน พระสารีบุตรเนี่ย เข้านิโรธนะเขาเรียกว่าเข้านิโรธนะ เขาไปฝึกตนอยู่ในถ้ำนะฮะ พอท่านบรรลุธรรมท่านออกมาท่านเดินลี่เข้าไปหาคนจันทานเลยนะ เขาไม่แวะบ้านหลังใหญ่ไม่แวะปราสาทไม่แวะพระราชา วิ่งตรงไปหา คนจันทานเลย วิ่งไปหาคนจันทานเลย เพื่อต้องการจะโปรด คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยและก็ยากจน นะให้หลุดพ้น เพราะการทำบุญกับพระที่กักตน มันเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่ถึงได้บอกว่าโยมครู ประไพวันทำบุญด้วยปัญญาก็คือมาทำบุญตอนที่พระท่านได้เข้าประพฤติวัดปฏิบัติธรรม นะเข้าปริวาสกรรมเพื่อทำให้องค์เองนั้นได้บริสุทธิ์ในเบื้องต้น การที่จะไปถึงอเสขะพระเสขะ ไปถึงอริยะ ต้องเริ่มจากตรงนี้โยมเพราะฉะนั้นการที่พระท่านได้มากักตนประพฤติข้อวัดข้อปฏิบัติ พอเราได้ทำบุญกับท่านเราทำบุญร้อยเราก็ได้ไปร้อยนะฮะ พระสงฆ์กำลังจะยก ครูบาอาจารย์ให้ขึ้นเป็นพระที่บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นเวลาญาติโยมทำบุญต้องทำแบบนี้ครับ ทำที่พระเขากักตนนะ ทำที่พระที่ท่านได้เจริญสติภาวนาหรือออกจากถ้ำเหมือนครูบาบุญชุ่มหรือครูบาอาจารย์ ครูบาอภิชาติอะไรพวกนี้ ที่ว่าท่านกักตนทิ้งสามปีห้าปี หนึ่งปี ออกมานะ กุศลมันถึงได้ยิ่งใหญ่ กุศลมันถึงได้ให้ผลเราเต็มเร็ว การที่เราจะอธิษฐานอะไรสิ่งต่างๆอะไรที่มันจะบรรลุผลเนี่ยโยม มันจะให้ผลก็ต่อเมื่อกุศลเรามันเต็มนะ กุศลเรามันเต็มนะ สิ่งที่เราอธิษฐานสิ่งที่อะไรที่คิดว่าไม่เกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นอย่างเช่นครูบาอาจารย์อย่างท่าน พ่อฤาษีลิงดำเนี่ย พระราชพรหมยานเนี่ย ตอนที่ท่านประพฤติตนอยู่นะครับ ท่านก็เป็นมะเร็งนะฮะ แต่ท่านก็ยอมตาย แต่พอกุศลมันเต็มมะเร็งก็กระเด็นหายไปโดยอัตโนมัติ ท่านก็กลับเข้ามาอยู่ในอายุและสังขาร ตามกาลตามเวลาโดยที่ไม่มีอะไรมันตัดได้นั่นคือกุศลท่านเต็มเต็มเพราะอะไรเต็มเพราะท่านเจริญสติภาวนา เพราะฉะนั้น การเจริญสติภาวนาเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นะแค่จิตเรานิ่งไม่คิดอิจฉาใครไม่คิดริษยาใคร ไม่คิดจะให้ร้ายใคร ไม่สุขไม่ทุกข์ ไม่โลภไม่โกรธไม่หลงขณะที่จิตเราอยู่กับลมหายใจ หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ มันถึงได้เป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เปลี่ยนชาติเปลี่ยนภพได้ มีเรื่องเล่าในสมัยพุทธกาล มีคนแก่นะครับคนสูงอายุสมัยพุทธกาลนะอายุยืนนะ ผมอ่านในพระไตรปิฎกนะผมจำไม่ได้ว่าอยู่ในพระสูตรอะไรแต่ผมอ่านอยู่หกเล่มนะนะวนอยู่หกเล่มอยู่พระอภิธรรมเล่มหนึ่งเล่มสองของสธรรมภักดีรุ่นแรกและรุ่นเก่าเลยเป็นสำนวนเทศ แล้วก็อุปริตวนาถ หนึ่งสองสองเล่มแล้วก็มูลปนาถอีกสองเล่มผมจำไม่ได้ว่ามันอยู่เล่มไหนแต่พระสุตตันตปิฎกแน่นอน มีคนเฒ่า คนแก่ อายุหนึ่งร้อยยี่สิบปีนะ ทานก็ไม่เคยให้ ศีลก็ไม่เคยถือ ภาวนาก็ไม่เคยทำเลย แต่รู้ละ รู้ว่า ในโลกเรามีพุทธศาสนาเกิดขึ้น โดยพระโคดมอยู่วัดเวฬุวัน สองคนนะ ไปด้วยกันถือไม้เท้าไปไปกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ไปบอก ข้าแต่พระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าพระเจ้านั้นอายุมากเหลือเกินแล้ว เหมือนไม้ใกล้ฝั่งเต็มทน แต่ไม่เคยให้ทานเลย ไม่เคยถือศีลเลย ไม่เคยภาวนาเลย แต่พอมารู้จัก คำสอนของพระพุทธเจ้าว่า จิตของเราเนี่ยเวลาหลุดไปมันก็จะต้องไปแต่ไปไปเกิดอีก เพราะการเกิดก็เป็นทุกข์ นะมีทุกขติภูมิสี่ภูมิมีสุคติภูมิสองภูมิ ทราบมาเท่านั้น เลยไปถามองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า จะให้อีฉันทั้งสองคนนี้ทำอย่างไร ถึงจะได้พ้นทุกขติภูมิได้ พระพุทธองค์ก็ทรงแย้มพระสวน นิดๆแล้วก็บอกว่า พระพุทธองค์พูดเปรียบเปรยมานะว่า เกวียนเก่า ซ่อมแซมด้วยไม้ไผ่ มันจะไปได้ไกลขนาดไหน มันไปได้ไม่ไกล ชีวิตคนเราก็เหมือนกัน ท้ายท้ายที่สุดก็ต้อง ทิ้งสังขารตัวนี้เช่นกัน พระพุทธองค์ก็เลยทรง บอก การทำกุศลแบบทางลัด ให้กับสองยายนั้น ว่า ต้องสำรวม กายไม่ให้กายไปกระทบกระเทือนหรือสร้างความเดือดร้อนให้แก่หมู่สัตว์ทั้งหลายก็ดีแก่มนุษย์ด้วยกันก็ดี สำรวมใจ ไม่ให้คิดร้ายไม่ให้ปองร้าย ไม่ให้ไปอิจฉาริษยาคนอื่นเขา ให้มีจิตอยู่กับเนื้อกับตัวให้มีความรู้สึกอยู่กับเนื้อกับตัว และสาม สำรวมวาจา ให้สำรวมวาจาไม่พูดให้ร้ายใคร นะครับไม่พูดให้ใครเจ็บช้ำน้ำใจ ไม่พูดให้ตัวเองเจ็บช้ำน้ำใจ และให้หมั่นภาวนา ให้รู้ลมหายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ รู้ว่าหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้น หายใจออกสั้น ก็ให้รู้ว่าหายใจออกสั้น หายใจเข้ายาว ก็รู้ว่าหายใจเข้ายาว หายใจออกยาว ก็ให้รู้ว่าหายใจออกยาว ทำเท่านี้ ในท้ายที่สุดเวลากายจะแตกขันธ์จะดับก็ให้นึกถึงเท่านี้ ถึงจะพ้นทุกขติภูมิได้ แต่ถามว่า จะให้พ้นการเกิดแก่เจ็บตายเลยไหมยังนะไม่พ้น แต่เพียงให้พ้นทุกขติภูมิก่อนในชาตินี้ เพราะฉะนั้น การที่ญาติโยมนะได้มาทำบุญอย่างเงี้ยทำทุกวันนี้ ผมเองก็ต้องมีส่วนร่วมทุกปีผมก็ขอบุญบารมีจากครูบาอาจารย์นี่แหละครับ บางทีผม บวชเป็นพระนะฮะ พอเข้าตาจนขึ้นมานะครับมันมีนะฮะเหมือนปีที่ผ่านมานะครับ เนี่ยเมื่อออกพรรษามาในปีนี้ปีที่แล้วนะ มายันกลางปีเมื่อยันมาสี่ห้าเดือนเนี่ย เจอทุกสถานการณ์เลยฮะ เจอแทบจะสึกแหละครับ แต่ด้วย เราคุกคีกับครูบาอาจารย์ที่ท่านพรรษาเยอะๆมีครูบาอาจารย์ให้คำแนะนำ และ ที่ทำให้เรา หลุดพ้นและข้ามมาด้วยดีได้ก็ด้วยบุญกุศลผมอธิษฐานอย่างเดียวเลยครับ เข้าตาจนขึ้นมาอธิษฐานด้วย บุญบารมีที่ข้าพระพุทธเจ้าได้ใส่บาตรต่อพระผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมก็ดี ได้มาช่วยเหลือครูบาอาจารย์ก็ดีแต่ละที่แต่ละที่ด้วยจิตอันบริสุทธิ์นี้ ขอให้ปัญหาต่างๆที่เข้ามา กระทบถึงตัวข้าพเจ้า จงมีทางออกเถิด ทำเท่านี้ครับ อธิษฐานทุกครั้งที่เจอปัญหา แล้วมันก็พาเราออกมาได้ ปีนี้หนักที่สุดนะในชีวิต นะคิดว่าคงจะหนักที่สุดแล้วในการเป็นพระในการเป็นบรรพชาการเป็นพระ ถูกกลั่นแกล้ง ถูกเตะตัดขา ถูกทุกอย่างขนาดทั้งทั้งที่เราอยู่เฉยๆนั่นแหละครับ <laughs> กรรมฮะ พอเรามองเห็นกรรมแล้วเราก็ยิ้มหามันเลยครับพร้อมฮะ พร้อมที่จะชดใช้ แต่เราก็ไม่พยายามจะไปสร้างอีกไงพยายามไปสร้างไม่สร้างการที่จะไม่สร้างกรรมได้ก็ต้องเข้าไปรู้ในใจเรานี่แหละครับ ถ้าใจเราไปยึดแล้วมันก็จะสร้างทันทีแต่ถ้าใจเราให้อภัยอยู่ตลอดเวลาฝึกนะมันไม่มันมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับจะเกลียดใครสักคนหนึ่ง พยาบาทใครสักคนหนึ่งที่จะไปให้อภัยเขาง่ายๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับนะเพราะฉะนั้น เราจะต้องเข้าไปรู้จักมันว่าเราจะให้อภัยเขายังไงนะครับและเราจะไม่จองเวรเขายังไงถ้าเกิดเราจองเวรกันชาตินี้ชาติหน้ามันก็ตามเราไปอีกเพราะฉะนั้นไอ้ตัวไหนที่มันดับได้ไม่ให้จองเวรได้ในชาตินี้ต้องต้องรีบทำ ต้องรีบทำนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปกระทำตอบเพราะเราเป็นพระ ไม่จำเป็นต้องไปตอบโต้ ขันติปรมังตโปติติขาสวดทุกวันใช้ได้ฮะ อยู่เฉยๆครับ มันผ่านไปเองครับ มันผ่านไปเองทุกวันนี้ก็เริ่มเข้าที่เข้าทาง เข้าที่เข้าทางขนาดอยู่ในป่านะยังโดนเลยแต่ครั้นี้ในเมื่อเราก้าวเข้าไปแล้วอย่างเงี้ยครับ เราจะถอยก็ไม่ทันแล้ว เพราะความอยากแท้ๆนะครับความอยากแท้ๆเราก็มาไล่ดูว่าทำไม เหตุมันถึงได้เกิดรุนแรงมันถึงได้หนักขึ้นขนาดนี้เราก็ถอยถอยเวลาเจริญสติภาวนาพอเริ่ม เห็นอะไรบ้างก็เริ่มถอยลงไปดูว่ามันเพราะอะไรโอ้เพราะความอยากตัวเดียวตัณหาตัวแรกนะที่สวดนะ ตัณหาเพราะว่าตัณหาวิภวะตัณหาเพราะความอยาก นะพอความอยากความอยากตัวแรกมันเกิดขึ้นพอได้มาความอยากตัวที่สอง <laughs> มันก็ตามมา พอได้พอได้มาปุ๊บความอยากตัวที่สามก็ตามมาถ้าไอ้ตัวแรกมันไม่เกิดขึ้นไอ้ตัวสองตัวสามมันก็ไม่เกิดเราก็เข้าไปดูเออใช่ แต่ครั้นี้มันเกิดแล้วเราก็ต้องปล่อยตามยถากรรมนะครับเราก็มีหน้าที่เป็นสมณะพึงทำอะไรเราก็ทำไปแค่นั้นนะครับ และทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีอันนี้เล่าให้ฟังนะอันนี้เล่าให้ฟังก็เหมือนกับโยมแม่ แล้วก็ญาติโยมที่มาร่วมกันทำบุญในวันนี้แหละครับนะทำบุญกับพระผู้ประพฤติผู้ปฏิบัติ ทำบุญกับแม่ชีนะทำบุญกับอุบาสกอุบาสิกาที่ท่าน ถือศีลแปด นะสมาทานศีลแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย พอเราทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆกุศลมันเริ่มครับนะอกุศลเราก็ไม่ทำอกุศลไอ้ที่มันกรรมที่มันกำลังจะตามเราไปซ้ำเราเนี่ยมันก็จะหยุดจอดอยู่ตรงเนี้ย พอจอดอยู่ตรงนี้กุศลก็มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นกรรมก็จะอยู่ที่เดิมนะไอ้ไอ้ไอ้กรรมชั่วก็อยู่ที่เดิมที่มันจะให้จะทำให้เราแย่ลงก็อยู่ที่เดิมที่มันจะทำให้เราเจ็บไข้ได้ป่วยมากกว่าเดิมก็จะอยู่ที่เดิมพอกุศลมันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไอ้ตัวนี้มันให้ผลก่อนนะ กุศลมันให้ผลก่อน พอกุศลมันให้ผลก่อนไอ้ตัวนี้ก็ยังกองอยู่ที่เดิม พอกุศลตัวนี้มันให้แรงปรารถนาอะไรที่เราปรารภไว้ที่เราพึงสมควรจะได้ตามกรรมของเรามันก็ได้ กิจการก็รุ่งเรืองสำเร็จลูกหลานก็เป็นไปตามอย่างที่เราคิด ความเป็นพ่อความเป็นแม่ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด จะพูดให้ลูกหายเจ็บหายป่วยเลยก็ยังได้ ผมมีเรื่องเล่าให้ฟัง ผมตอนนั้นผมอยู่ ทองผาภูมิ ทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีบ้านเกิดอยู่กาญจนบุรี แต่ไม่ใช่บ้านเกิดที่อยู่ทองผาภูมิพอดีพี่สาวพี่เขยนะไปซื้อที่ที่นั่นก็เลยเอาน้องไปอยู่ด้วย พี่เขยผม เป็นทหารนะเป็นทหารสมัยก่อนเนี่ยเขามีการรบกันนะ โดนเป็นทหารเกณฑ์ไปก็ต้องไปรบฮะ ไปรบ มีแต่ตายกองร้อยนู้นก็ตายกองร้อยนี้ก็ตายกันเป็นสิบจะตายกันเป็นร้อยทหารไทยนะครับปะทะกันที พี่เขยผมไปมีแต่ชายผ้าถุงแม่นะครับ ไอตัวที่คลอดเขาออกมานะฮะ เขาไปล้างเท้าแม่เสร็จปุ๊บก็ไปตัด ขอชายผ้าถุงแม่ไปตัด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 แล้วก็ใส่กรอบแขวน แขวนคอไปมีแค่ผ้าถุงแม่ ระเบิดลง พี่เคยมาเล่าให้ฟังว่าว่าระเบิดลงเพื่อนตายนะเพื่อนในกลุ่มหมวดเดียวกันตาย แต่แกรอดมาอย่างไงก็ไม่รู้ นี่คือความอัศจรรย์ของความเป็นพ่อความเป็นแม่ ผมมีลูกชายอยู่คนเดียวทุกปีนะต้องบอก เนี่ย อาบน้ำให้หลวงพ่อมาล้างเท้าให้หลวงพ่อทุกปีเตรียมไว้ นะครับเตรียมน้ำไว้สงกรานต์ก็เตรียมบ้านน้ำไว้ ล้างเสร็จ เอาน้ำล้างเท้าหลวงพ่อนี่แหละ ไปล้างหัวเอง ทำได้ไหม ปีแรกๆก็ไม่ค่อยกล้าพอปีสองปีสามเนี่ยไม่ต้องบอกแล้วครับแกล้างเท้าเราเสร็จแล้วก็น้ำล้างเท้าเรามาราดใส่หัว เราก็ให้พรไปมันไม่มีพรอันใดเหมือนพรของพ่อแม่หรอกครับจริงๆยาย ลูกหลานเรานะฮะ จะให้ลูกหลานเราแข็งแรงจะให้ลูกหลานเรามีสติปัญญาดีอยู่ที่ตัวเรานี่แหละครับอยู่ที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายนี่แหละครับทำต่อๆกันมาให้ลูกหลานมันเห็น ถ้าเราไม่ทำลูกหลานมันก็ไม่มีแบบมันก็ไม่มีอย่าง ความกตัญญูมันก็หายไป ลบเลือนไปทีละน้อยทีละน้อย ในพระพุทธศาสนาเราก็คงส่งเน้นย้ำนะ การเลี้ยงดูบูชา คุณบิดามารดาสำคัญที่สุด ไม่มีการที่จะบูชาอะไรที่สำคัญไปมากกว่านี้แล้ว และการที่ได้ทำให้ พ่อแม่เราเข้าถึงพระรัตนตรัย ยิ่งเป็นการบูชาที่สูงสุด และได้บุญกุศลที่มากที่สุด นะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ คุณครูประไพวรรณ โพโนพร้อมครอบครัวบุตรธิดาและหลานทำบุญอุทิศไปหานายนิรบพรหมศิริและนางลังพรหมศิริและนายสรศักดิ์ โพโนสามีเนี่ย เป็นการแสดงถึงความกตัญญูกตเวที ดีมากแล้ว และก็ทำบุญได้ถูกต้องแล้ว นี่ผมก็บอกนะทางแม่แม่ผมที่บ้านธาตุนะมานี่เลยมาวัดศรีอุดมวงศ์นี่ใครจะทำนะเอาหมื่นห้าถ้าไปจัดที่บ้านหมดหลายหมื่นหมดมากกว่านี้อีกเอามาเลยนะหมื่นห้าหมื่นเจ็ดสองหมื่นไปถวายอาจารย์เอากระดูกมาจัดที่นี้ นะก็เพิ่งจะโฆษณาไปปีนี้เองนะครับเดี๋ยวปีหน้าก็ต้องโฆษณาอีกนะครับเนี่ย บุญกุศลมันถึงได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยโยม นะทำบุญกับผู้พระผู้ปฏิบัติ นะ เอาละ ก็คงสมควรแก่เวลานะครับในท้ายที่สุดสุดท้ายนี้นะขออำนาจ คุณพระศรีพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและขอบารมี พระครูอุดมวรานุวัตร และหลวงพ่อทันใจ นะครับที่สิ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ณที่นี้จงดลบันดาลให้ สาธุชน อาจารย์ ประภาวันโพโนพร้อมด้วยบุตรธิดาและหลาน และญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาที่มาร่วมกันทำบุญในวันนี้ จงเจริญด้วยอายุวนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติสมบูรณ์ผลด้วยลาภยศสรรเสริญสุขทุกท่านทุกโยมเอวังก็มีด้วยประการฉะนี
สาธุ
้